ความหมายของการรักษาด้วยพลังวิเศษ และทำไมศรัทธาในความงมงายถึงได้ผล ผู้มีพลังวิเศษคือผู้ที่สามารถทำการรักษาได้โดยไม่มีความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ เรื่องอำนาจของจิตและพลังที่เกี่ยวข้อง เขาอาจอ้างว่าตัวเองเกิดมาพร้อมพลังวิเศษในการรักษา และคนป่วยที่ศรัทธาในตัวของเขาเองอาจได้รับผลลัพธ์บางอย่าง หมอผีวูดูในแอฟริกา รวมไปถึงหมอผีในหลายๆประเทศ อาจทำการรักษาได้ด้วยมนต์คาถาหรือวัตถุมงคล หรืออะไรก็ตาม แต่ที่ทำให้ผู้ป่วยเชื่อในกรรมวิธีของพวกเขาได้อย่างสุดหัวใจ กรรมวิธีไหนก็ตามที่ช่วยเปลี่ยนความกังวลและความกลัว ให้เป็นความคาดหวังและศรัทธา ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นเสมอ ดังนั้นต่อให้เป็นความเชื่องมงาย แต่ถ้ามันสามารถช่วยให้คุณหมดสิ้นซึ่งความกลัวและความกังวล มันจะเกิดผลลัพธ์ ขอเพียงคนป่วยเห็นภาพตัวเขาแข็งแรง หรือได้รับคำพูดชี้นำเชิงบวก และความเชื่อในสิ่งเหล่านั้น จิตใต้สำนึกก็พร้อมจะตอบสนองทันที ความหมายของการรักษาทางไกล สมมุติว่าคุณได้รับข่าวว่ามีสมาชิกในครอบครัวป่วย และเขาอยู่ห่างจากคุณไกลออกไป คุณสามารถอธิษฐานจิตถึงเขาได้ เพราะมันไม่ใช่คุณที่ทำงาน แต่เป็นจิตใต้สำนึกที่อยู่ข้างในต่างหากที่พร้อมทำทุกอย่าง จิตเป็นสิ่งมหัศจรรย์ และจิตทุกดวงในจักรวาลนี้เชื่อมถึงกันหมด ความคิดของคุณเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพที่ดี สามารถส่งไปถึงสมาชิกในครอบครัวที่ป่วยได้ ซึ่งสามารถรักษาเขาตราบเท่าที่สมาชิกคนนั้นมีความเชื่อและศรัทธาเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีเช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องพยายามส่งจิตหรือความคิดออกไปข้างนอกตัวเอง คุณสามารถรักษาสมาชิกในครอบครัวได้ ด้วยการมีความคิดเชิงบวกเกี่ยวกับสุขภาพที่ดี ซึ่งตรงนี้เองจะส่งผลดีกับทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณ มีตัวอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตรงนี้มากขึ้น เมื่อไม่นานมานี้ผู้ฟังรายการวิทยุของผมคนหนึ่งติดต่อเข้ามา เล่าให้ฟังว่าเขาอธิษฐานจิตให้แม่ของเขาที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ สิ่งที่เขาอธิษฐานคือ พลังในการรักษาอยู่กับแม่ของฉันแล้ว ร่างกายของเธอเป็นเพียงภาพสะท้อนของความคิด ฉันรู้ว่าถ้าต้องการจะเปลี่ยนภาพสะท้อนนั้น ฉันต้องเปลี่ยนที่ต้นทางของมัน จิตของฉันคือต้นทางของภาพสะท้อนนั้น และตอนนี้ฉันมีภาพใหม่ของแม่ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ พลังรักษาที่ไร้ที่สิ้นสุดที่สร้างร่างกายของแม่ขึ้นมากำลังทำให้ทุกอย่างทุกอะตอมของแม่สมบูรณ์ พร้อมๆกับทำให้เซลล์ทุกเซลล์ของแม่มีแต่ความสงบ คุณหมอทุกคนถูกกำกับด้วยเบื้องบน และรู้ว่าต้องทำอะไร ไม่ว่าใครก็ตามที่สัมผัสแม่ของฉัน ล้วนทำทุกอย่างด้วยความถูกต้อง ฉันในตอนนี้เป็นหนึ่งเดียวกับกฎของชีวิต และกฎของความรัก ฉันรู้ว่าสิ่งดีๆทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นในร่างกายของแม่ของฉัน ผู้ฟังคนนี้อธิษฐานเช่นนี้วันละหลายครั้ง ผลคือแม่ของเขามีอาการดีขึ้นหลังจากนั้นไม่กี่วัน ดีจนคุณหมอเจ้าของไข้ประหลาดใจ การปลดปล่อยพลังงานจลน์ของจิตใต้สำนึก เพื่อนนักจิตวิทยาของผมคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า ปอดข้างหนึ่งของเขาติดเชื้อ ผมไปดูการวิเคราะห์พบว่าเขาติดเชื้อวัณโรค หลังจากนั้นก่อนนอนทุกคืนเขาจะพูดว่า เซลล์ทุกเซลล์ เส้นประสาททุกเส้น เนื้อเยื่อทุกชิ้น กล้ามเนื้อทุกอโนของฉัน กำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ให้แข็งแรง บริสุทธิ์ และสมบูรณ์ ร่างกายของฉันกำลังถูกรักษาให้กลับมามีสุขภาพดีอีกครั้ง เขาหายจากวัณโรคภายใน1 เดือน เป็นการหายขาด ราวกับว่าไม่เคยติดเชื้อวัณโรคเลยแม้แต่น้อย ผมอยากรู้ความลับของเขา จึงถามไปว่า ทำไมเขาถึงพูดก่อนนอน คำตอบของเขาคือ พลังงานจลน์ของจิตใต้สำนึก จะยังทำงานต่อเนื่องในช่วงที่คุณหลับ ดังนั้นก่อนนอนคุณควรหาอะไรดีๆ ให้จิตใต้สำนึกของคุณทำในขณะที่คุณหลับ มันเป็นคำตอบที่ปราดเปรื่องมาก และถ้าสังเกตดีๆ เพื่อนของผมไม่เคยพูดชื่อโรคหรือพูดถึงปัญหาเลย เขาบอกแค่ว่าปอดเขาติดเชื้อ ซึ่งเป็นคำบอกเล่าเท่านั้น ดังนั้นผมอยากจะแนะนำเป็นอย่างยิ่งว่า คุณควรจะหยุดพูดถึงอาการเจ็บป่วยของคุณ หรือให้ความสำคัญกับมัน ยิ่งสิ่งเหล่านี้มีพลังมากขึ้น สิ่งที่คุณจะได้รับคือความกลัว ผมอยากให้คุณทำเหมือนเพื่อนของผม เป็นศัลยแพทย์ทางจิตให้ตัวเอง และคอยดูปัญหาทั้งหมดหายไป เหมือนกิ่งไม้แห้งๆที่ร่วงโรยจากต้นไม้ อีกอย่าง การที่คุณพูดถึงอาการเจ็บป่วย คุณกำลังขัดขวางพลังงานจลน์ของจิตใต้สำนึกของตัวเอง นั่นแปลว่า คุณกำลังขัดขวางพลังรักษา และพลังจิตใต้สำนึก ไม่ให้ทำงานเพื่อประโยชน์ของคุณ และไม่เพียงขัดขวางเท่านั้น แต่คุณกำลังสนับสนุนให้ปัญหาหรืออาการเจ็บป่วย เป็นรูปเป็นร่างขึ้นในจิต จงเติมจิตตัวเองให้เต็มด้วยความจริงของชีวิต และก้าวไปข้างหน้าในแสงแห่งความรัก จบบทที่ 5 การรักษาด้วยจิตในยุคปัจจุบัน ไฮไลท์ประจำบทนะคะ แพรก็จะยกตัวอย่าง 2 ไฮไลท์เนาะ และจะได้ทบทวนกันอีกรอบนะคะ ใช้พลังจากเทคนิคการอธิษฐานจิตในชีวิต เลือกแผนการ ไอเดีย หรือภาพที่ต้องการให้ชัดเจน เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นคือความจริง รักษาระดับความศรัทธา สิ่งนั้นคือความจริง และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ จำไว้เสมอว่าถ้าคุณต้องการให้พลังในการรักษาได้ผล คุณต้องมีความศรัทธา นั่นแปลว่าคุณต้องมีความรู้ ความเข้าใจ เรื่องการทำงานของจิตสำนึก และจิตใต้สำนึก ศรัทธาอันแรงกล้าเกิดจากความเข้าใจ